สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องของเกษตรก้าวนำทางนะครับนะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็คลิปนี้ก็จะ เปิดไม้ หน้าใหม่นะครับนะหน้าใหม่ผสมกับหน้าเก่านะครับ ที่เราเคยเปิดไปก่อนแล้วนะครับนะ แล้วก็เราจะมาดูตัวอย่างกันว่าจะมีไม้อะไรบ้างนะครับนะครับนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไม้ฟอร์มโตขึ้นมาอีกหน่อย ถ้าสำหรับท่านใดชอบฟอร์มโตก็ ก็มีให้นะครับนะ นะครับฟอร์มโตนะครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เป็นลูกเล็กก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ลูกเล็กก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับนะนะอ่ะเรามาดูกันก่อนตัวอย่างของไม้เป็นยังไงนะครับ ไม่มีลูกเล็กให้ดูเลยเหรอ ตรงนี้ อ่ะมาดูครับ กระถางแรกนะครับท่านผู้ชม ดูครับผมตัวนี้จะกัดออกเป็นสีชมพูอมส้มนะฮะ นะทรงใบใบยาวนะครับ ตัวนี้เป็นทรงใบยาวนะครับนะ สีชมพูอมส้ม สวยมาก นะไม้กระถางนี้สวยมากนะครับ นี่ นี่ มีลูกไหมอ่ะตัวนี้มีลูกไหม มีนะฮะมีลูกอยู่นะครับนะท่านผู้ชมครับมีลูกแบ่งให้แต่ว่าไม่เยอะนะครับนะนี่นะไม่เยอะนะครับ อ่ะต่อมาจะเป็นตัวนี้ กระดูกน้ำตาล เข้มนะครับนะโทนโทนพื้นสีใบก็จะเป็นสีน้ำตาลทองแดงนะครับ ก็มีติดป้ายเขียวนิดหน่อยนะฮะมีลูกค้าหลายๆท่านได้ไปแล้วนะครับนะตัวนี้เป็นไม้เก่าที่เราเปิดก่อนหน้านั้นแล้วครับนะเปิดไปหลายรอบแล้วนะครับนะ แกก็เอามาเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ สามารถที่จะสั่งได้นะครับ ตัวนี้นะ ออกโทน ดุหน่อยนึงนะครับนะตอนนี้สายโหดนะฮะ <laughs> สายโหดๆเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ป้ายตัวนี้ยิ่งโตมาก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะนะครับนะป้ายเขียวนะครับ ตัวนี้จะออกป้ายเขียวนะ นะ ไม้ป้ายเขียวจะดูหน่อยนึงนะครับ ดูนะแต่ไม่กัด <laughs> อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่งโอ้โหแสงแดดมาแบบนี้ ส่องเต็มๆเลยตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะครับเป็นตัวใหม่ที่เราเปิด คลิปก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมอีกรอบนึงก็แล้วกันนะสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ตัวนี้นะจะออกเป็นโทนชมพู อมม่วงนะชมพูอมม่วงนะครับนะแต่ว่าไม้มีจำนวนจำกัดนะฮะท่านผู้ชมครับนะครับนะไม้มีจำนวนจำกัดนะครับนะ นะแต่ว่าสำหรับท่านใด อยากได้เป็นฟอร์มใหญ่ก็มีนะเป็นฟอร์มใหญ่นะครับนะตัวนี้นะนะครับเป็นฟอร์มใหญ่มีอ่ะต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ นะเป็นชมพูอมม่วงเหมือนกันแต่ตัวนี้จะม่วงกว่าเยอะนะครับนะแล้วก็จะโชว์กระดูกขาวฮะท่านผู้ชมครับ คือถ้าผมลุกขึ้นนะตัวนี้แสงแดดมันจะส่องเยอะนะเราจะไม่เห็นสีนะครับนะขอบังขอบังแดดไว้นิดนึงนะนี่นะ นะครับ สำหรับท่านใดสนใจยังไงก็มาเลย ตัวนี้ตัวที่สี่นะฮะ มาตัวที่ห้า โอ้โหตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้เป็นออกทรง ทรงคล้ายๆกับอ่า ทรงใบคล้ายๆกับสลัดนะสลัดส้มแต่ตัวนี้ออกเป็นสีชมพูป้ายนะครับท่านผู้ชมนะใบหนาใบเขาจะหนากว่าสลัดส้มนะตัวนี้นะแต่ว่าสลัดส้มเราหมดไปแล้วนะ ตัวนี้ยังยังมีอยู่นะครับนะยังมีตัวเล็กให้อยู่นะครับ มาต่อกันที่ โอ้ยตัวนี้ดิดูดิ ไม้แต่ละกระถางไม่เหมือนกันนะชมนะดูดิ ความสวยนะครับโอ้โหแบบ ดุดันมากนะครับนะไม้สีแบบนี้นะครับนะไม่มีที่ไหนนะครับนะ นะเราเจอรังแล้วเราก็ต้อง <laughs> เปิดเอาให้คุ้มนะครับท่านผู้ชมนะครับนะนี่เห็นไหมสำหรับท่านผู้ชมที่อยากสะสมตระกูลไม้สีนี้ก็นะ ก็ต้อง รีบกันหน่อยกันแล้วกันนะครับนะ อ่ากระถางที่หกแล้วนะครับนะต่อมาเป็นกระถางที่เจ็ดผมจะเปิดให้ทั้งหมด อ่า เก้ากระถางนะเก้าแบบนะครับตัวนี้จะเป็นป้ายเหลืองนะแต่ว่าลูกเขาจะป้ายหรือไม่ป้ายผมไม่รู้นะ <laughs> นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหญ่ตัวนี้เป็นป้ายเหลืองนะออกป้ายเหลืองนะครับนะนี่ นะครับทรงนี้เลยเป็นป้ายเหลืองนะครับ นี่นะแต่มีตัวแบบเนี้ยมีนะครับนะมีให้เป็นลูกนะครับนะสำหรับท่านใดสนใจยังไงก็ตามนั้นนะตามที่เราคุยกันไว้ตัวนี้จะเป็นลูกผสมของหลวงหลวงปู่ทิมนะ หลวงปู่ทิมเขาจะออก มีทรงขาว ออกทรงชมพู ชมพูอ่อนนะครับนะ ตัวนี้เป็นสีบานเย็นเลย บานเย็นเข้มๆเลยนะครับนะจะออกโทนดุหน่อยนึงเพราะว่าตัวนี้จะเป็นชมพูผสมน้ำตาลน่ะนะชมพูผสมน้ำตาลเขาจะเข้มหน่อยนึงแต่ถ้าชมพูผสมออกขาวๆหน่อยนึงนะตัวเนี้ยเขาจะเป็นออกชมพูอ่อนๆนะครับสายหวานนะครับนะหลวงปู่ทิมก็จะมีอยู่สามแบบนะจะมีกัดขาวขอบแดงนะครับนะ ขอบแดง อ่าขอบแดงนะ <laughs> สีสีขาวอมชมพูนะครับนะชมพูอมขาวละแล้วก็จะมีสีบานเย็นเลยสีบานเย็นก็คือสีนี้เลยนะครับนะนี่นะแต่ว่าโทนใบเขาจะเป็นโทนใบน้ำตาลนะครับนะอ่าต่อมาก็จะเป็นหอกอืมใบหอกหรือใบไผ่นั่นแหละนะครับนะนี่ใบหอกหรือใบไผ่ตัวนี้ นะ ลักษณะแบบนี้เลยนี่ตัวนี้เป็นไม้มีหูนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีหูให้ไหมนะ นี่เห็นไหมฮะนี่ตัวนี้เป็นไม้มีหูนะฮะทุกท่านครับนะครับสำหรับท่านใดสนใจยังไงก็ติดต่อมานะครับนะอ่ามาดูลูกเล็กกันบ้างที่ว่าเราจะเอาไปนะครับนี่เอาไปให้นะฮะ นี่นี่นี่โอ้โหเยอะเลยนี่ฮะ ทั้งหมดกี่ถาดนะเอ็ม สิบห้าสิบหกเหรอ สิบหกถาดนะฮะทุกผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับวังทองนะท่านผู้ชมนะนี่นะ นี่นะวังทองนะ นะฮะสำหรับท่านใดสนใจนะครับมีนะนี่นี่เห็นไหม วังทองเอาไปเยอะไหมล่ะวังทองอ่ะ อ๋อประมาณถาดหนึ่งก็ประมาณสิบห้ากระถางนะท่านผู้ชมนะ นะ ก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับนะนี่นะ นี่มีตัวป้ายด้วยนี่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะทางนี้ก็ใช่นะ แล้วก็จะมีทรงบอนกาบฮะตัวนี้เป็นกาบโทนน้ำตาลเหมือนว่าอะไรนะ ออกโทนน้ำตาลนะฮะนี่นะ แล้วก็เป็นเป็นทรง อ่า นาคราชมั้งนะครับนะน่าจะเป็นทรงนั่นแหละนะสำหรับท่านใดเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้เป็น อ่ ใบไผ่นะครับนะใบไผ่ลูกผสมนะครับนะตัวนี้ เป็นไผ่ผสม ไผ่สายรุ้งนะตัวนี้นะ ลูกออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับต้องมีลายสีนะครับผู้ชมครับ สำหรับท่านใดสนใจยังไงก็ เดี๋ยวมีให้เรื่อยๆนะครับนะใบไผ่นะฮะ ก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับนะ อืมนี่หลวงปู่ทิมฮะมีสีชมพูอ่อนด้วยนะ นี่ฮะเห็นไหม สีบรรเย็นด้วยนะครับนะนี่ ไผ่ก็จะปนๆกันอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ยังไงก็ ติดต่อตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะนะครับนะ นะครับท่านใดที่เคยติดต่อมาแล้วนะครับก็ตามนั้นฮะ ตัวนี้เป็นสีขาวเหรอ ขาวอะไรมาจากไหน มีไหมมีเอาไปด้วยไหม มีเอาไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตัวสีขาวตัวนี้ก็ยังมีนะฮะ ขาวแต่กัดออกเป็นสีชมพูออกส้มนะชมพูออกส้มมีจุดเป็นแดงๆนะนี่นะ เหมือนจะสะท้อนแสงนะครับดูไม่ค่อยชัดนี่เห็นไหม ขาวแบบนี้ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชมท่านแบบท่านใดสนใจนะฮะนี่ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเป็นยังไงนะ ก็อย่าลืมฮะท่านผู้ชมครับท่านใด ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมฮะ กดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งกดติดตามนะครับนะนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรานะครับนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรนั้นนะครับ ก็ติดตามกันแล้วกันนะครับนะคลิปนี้ต้องลาไปเท่านี้ฮะนะครับนะ